สาวน้อยที่ประกวดดวลเพลงชิงทุนในวันนั้น ใครจะคิดเล่าว่าเธอจะมาไกลได้ขนาดนี้ และคลิปที่เป็นไวรัลในตอนนั้น เป็นคลิปที่ร้องเพลงให้ยาย และก็มียายนั่งอยู่ข้างๆ ทำให้คนแชร์ไปทั่วบ้านทั่วเมือง กับคลิปนั้นจึงทำให้น้องแอ้มดังภายในข้ามคืน กลายเป็นศิลปินเลยก็ว่าได้ กลายเป็นเน็ตไอดอลที่หลายๆ คนก็รู้จัก และตอนนั้นน้องแอ้มก็ได้ประกวดรายการดวลเพลงชิงทุน ถือว่าเป็นเสียงที่ดีมากๆ สำหรับหนูน้อยในตอนนั้น และวันนี้น้องก็ได้โตขึ้นเรื่อยๆ จนแทบจะกลายเป็นสาวแล้ว และผลงานเพลงออกมาแต่ละเพลงก็มีแต่เพลงดีๆ ทั้งนั้น ถึงตอนนี้น้องก็อาจกำลังศึกษาและร้องเพลงทัวร์คอนเสิร์ตไปด้วย แฟนๆ จึงเป็นห่วงว่าน้องจะทำงานหนักเกินไป เลยอยากให้น้องแอ้มชลธิชาได้พักผ่อน แต่อย่างไรก็ตามแฟนๆ ก็ยังคงตามเชียร์หน้าเวทีเสมอที่มีน้องแอ้มชลธิชาไปร้องครับ